ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังนะคะเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะในช่วงนี้นะคะ เราก็ถือว่าเป็นช่วงของเทศกาลปีใหม่ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ แล้วก็เป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองรื่นเริงต่างๆนานาค่ะ วันนี้เราก็จะได้มาร่วมพูดคุยนะคะกันถึงเรื่องราวของวีรกรรมนะคะของกองทัพอากาศไทยในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น ตอนนี้ดิฉันอยู่ในสายกับพลตรีสันนิโรธธรรมยศค่ะ ที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณพิรยาสวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านครับสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับผมครับ
ค่ะ ก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่หลายๆคนก็กลับมาทำงานกันนะคะ บางคนก็กลับมาทำกันหลายวันแล้ว บางคนก็วันนี้กลับมาทำงานกันวันแรกนะคะ สำหรับบริษัทเอกชนบางบริษัทนะคะ อาจารย์วันนี้เราก็จะมาพาคุณผู้ฟังค่ะ ย้อนอดีตกลับไปในสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ เรื่องราวเป็นยังไงคะอาจารย์คะ
ครับผมได้ทำการค้นคว้านะฮะเกี่ยวกับเรื่องของสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งในส่วนของจังหวัดลำปางเนี่ยจังหวัดที่บ้านเกิดผมเนี่ยนะคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่นี่เนี่ย มันก็เป็น เรื่องราวที่หลายคนยังไม่เคยทราบมาก่อนเลยแม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยนะฮะอยู่ที่นั่นมาจนอายุ60จะ70แล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่เคยรู้เลยว่าบ้านเราเนี่ยนะครับที่ลำปางเนี่ยมันเป็นฐานทัพใหญ่ของญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองต้องย้อนความนิดนึงนะครับคุณพิรยาครับในช่วงปี 2485 เนี่ยนะครับเราคงจำกันได้นะครับว่ามันมีเหตุการณ์ที่ญี่ปุ่นเนี่ยยกพลขึ้นบก ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ ก็คือช่วงเวลาเนี่ยมันใกล้ๆกับตอนที่เขาโจมตีอ่าวเพิร์ลฮาร์เบอร์นั่นแหละ นะครับแต่ว่า ของเราเนี่ยนะครับเป็นวันที่8ธันวาคมนะแต่ว่าเวลามันย้อนกันนะ ฟากนู้นของอเมริกานะของเพิร์ลฮาร์เบอร์ในหมู่เกาะฮาวายนะของเขาเป็นวันที่7นะครับแต่ของเราเนี่ยมันตรงกับวันที่8ธันวาคมพุทธศักราช 2484 นะครับก็กำลังจะขึ้นปี 85 นี่แหละนะครับ2485 2484 ปลายปี 2484 ซึ่งญี่ปุ่นยกพลขึ้นบก แล้วก็ได้รับการต่อสู้อย่างห้าวหาญนะครับทั้งจากตำรวจทหารยุวชนทหารไทยเราตามพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นชุมพรประจวบปัตตานี สงขลา แถวบางปงบางปูเนี่ยนะครับญี่ปุ่นขึ้นมาหมดเลย แต่ว่าการต่อสู้เนี่ยก็ไม่ได้ดำเนินไปนานมากนะเขายกพลขึ้นบกตอนเช้าตรู่นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าประมาณ 8 โมงเนี่ยท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นคือจอมพลป.พิบูลสงครามก็เห็นว่าถ้าสู้ไปเนี่ยเราก็จะมีแต่ความสูญเสีย
ค่ะ
ก็เลยประกาศเปิด ทางให้ญี่ปุ่นเคลื่อนทัพผ่านประเทศไทยแต่ญี่ปุ่นเขาก็เตรียมตัวมาอย่างดีนะครับคุณปิรยา
ค่ะ
เอาง่ายๆเลยคือรถไฟเนี่ยเขาวัดรางเรามาแล้วรางรถไฟมันไม่เท่ากันนะขนาด1 เมตร1ขนาดความกว้างของรางรถไฟเนี่ยแต่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาทำการบ้านมา
อืม
พอเขาขึ้นมาปั๊บเนี่ยรถยนต์ของเขาเนี่ยนะครับ ส่วนหนึ่งเลยเนี่ยมัน ถอดล้อออกแล้วก็ใส่ล้อรถไฟ
ค่ะ
นะโดยวัดระยะมาให้เท่ากับ ระยะ ความกว้างของรางรถไฟของประเทศไทย นะคิดดูว่าเขาวางแผนมาขนาดนั้นนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ขึ้นปุ๊บรถก็เปลี่ยนเป็นรถไฟเลยนะครับวิ่งนำกำลังพลเข้ามาส่วนหนึ่งก็ลงใต้เลยนะครับไปตีมาลายูไปตีสิงคโปร์ส่วนหนึ่งก็เข้ามาที่กรุงเทพขึ้นเหนือไปลำปางนะครับไปตั้งมั่นอยู่ที่ลำปางส่วนหนึ่งก็ออกไปทางตะวันตกคือไปทางกาญจนบุรี
อืม
นะครับเขากระจายไปทั่วเลยนะครับไปกาญจนบุรีนะครับเพื่อที่จะบุกไปพม่าส่วนหนึ่งขึ้นเหนือก็ต้องการจะขึ้นพม่าด้วยนะครับไปทางรัฐฉาน
อืม ค่ะ
นะฮะ ลำปางเนี่ยเป็นฐานทัพใหญ่นะครับที่ญี่ปุ่นเข้ามาตั้งฐานทัพเลยนะ เรียกว่าเป็น ฝูงบินนะครับหลายฝูงบินเลยเพราะว่าจะบินต่อไปเนี่ยนะครับ มันจะต้องมาพักก่อนนะครับบินจากกรุงเทพมาเนี่ยจากดอนเมืองเนี่ยเขาเอาเครื่องมาลงดอนเมืองเลยนะ
ค่ะ
กำลังพลส่วนหนึ่งนี่ก็มาจากทางอรัญญประเทศคือไม่ได้ยกพลขึ้นบกอย่างเดียวแต่เข้ามาทางกัมพูชาด้วยนะครับผ่านด่านตรงด้านอรัญญประเทศก็ทะลุเข้ามาก็ถึงกรุงเทพละแป๊บเดียว ครับก็เข้ามายึดกรุงเทพนะครับแล้วก็จากกรุงเทพเขาก็ขึ้นเหนือเลยกระจายไปอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับลงใต้ออกตะวันตกขึ้นเหนือจุดที่ขึ้นเหนือเนี่ยนะครับก็ไปผ่านพิษณุโลกพิษณุโลกเนี่ยถ้าจำกันได้ในยุคนั้นเนี่ย มันมีไอ้รถไฟหัวรถจักรไอน้ำคุณพิรยาเกิดทันหรือเปล่าไม่รู้ที่วิ่งวิ่งไปแล้วเนี่ยมันต้องไปเติมน้ำอ่ะนะมันจะมีน้ำเพราะมันเป็นหัวรถจักรไอน้ำ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เวลาวิ่งไปนี่ควันขโมงออกมาเลยมีสะเก็ดฟงสะเก็ดไฟออกมาด้วยนะฮะ
อืม
ตอนเป็นเด็กๆนะผมยังทันอยู่เลยนะ
ค่ะ
พิษณุโลกเนี่ยเป็นสถานีที่เขามีท่อนะ ท่อสถานีรถไฟเนี่ยที่มันมีท่อน้ำโค้งๆเวลารถไฟวิ่งไปเนี่ยพิษณุโลกเป็นสถานีที่ใช้เติมน้ำของหัวรถจักรรถไฟนะ
อืม ค่ะ
ฉะนั้น พิษณุโลกสำคัญมากนะเพราะจะต้องเติมน้ำมันจะมีท่อรถไฟหัวรถจักรวิ่งมาถึงก็มาเติมเติมเติม จากพิษณุโลกเนี่ย ญี่ปุ่นเนี่ยเลือกเอาลำปางไม่เลือกเชียงใหม่นะหลายคนบอกเอ๊ะเชียงใหม่เจริญกว่าอะไรแต่ว่าลำปางเนี่ยเป็นเมืองที่เขาเรียกว่าปมคมนาคมคือจากลำปางเนี่ยไปแพร่ไปน่านไปพิษณุโลกไปหล่มสัก ไปเพชรบูรณ์ไปตากไปแม่ฮ่องสอนไปได้หมดไงลำปางเนี่ยนะครับมันเป็นเมืองที่กระจายออกไปญี่ปุ่นก็เลยเลือกเอา ลำปางเนี่ยเป็นจุดพักหลักเลยนะครับเครื่องบินต่างๆฝูงบินต่างๆเนี่ยของญี่ปุ่นเนี่ยก็มาลงที่สนามบินลำปาง นะแล้วก็เราก็ไปค้นคว้าว่า เอ๊ะไอสนามบินลำปางในปัจจุบันเนี่ยนะครับมันก็มีอยู่สนามบินเดียวเนาะแล้วญี่ปุ่นมันจะมาลงอะไรเยอะแยะมากมายปรากฏว่าในหลักฐานของสหรัฐอเมริกาเนี่ยที่เขาทำการบินภาพถ่ายทางอากาศในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะคุณพิริยา
ค่ะ
ญี่ปุ่นเนี่ยสร้างสนามบิน ทั้งที่สนามบินที่ห้างฉัตรนะฮะ ห้างฉัตรเนี่ยก็คือเวลาใครออกจากลำปางไปนะครับจะขึ้นเชียงใหม่เนี่ยออกจากลำปางไปประมาณไม่กี่กิโลนะครับขวามือมันจะเป็นอำเภอห้างฉัตร
ค่ะ
นะครับ ก็นั่นแหละตรงนั้นน่ะญี่ปุ่นเนี่ยได้สร้างสนามบินไว้ซึ่งผมก็พยายามหาอยู่นะครับมันมีพิกัดที่อเมริกันเนี่ยเขาเขียนเอาไว้นะเราไปค้นมาเจอแล้วแต่ว่าณวันนี้เนี่ยมันเป็นไร่มันไปแล้ว
อืม
เพราะว่ามันเป็นสนามบินที่ไม่ได้ปูคอนกรีตนะครับมันเป็นสนามบินเล็กที่ใช้ดินอัดนะดินอัดแล้วก็ปูหญ้านะครับนั่นต่างจาก
ค่ะ
ในสนามบินลำปางมันเป็นคอนกรีตใช่ไหมคอนกรีตเสริมเหล็กมันก็ยังเหลืออยู่แล้วก็มันยังใช้มาปัจจุบัน
อืม
แต่ที่ห้างฉัตรเนี่ยไม่เหลือละนะครับมันกลายเป็นทุ่งเป็นอะไรแล้วก็กลายเป็นไร่มันสำปะหลังแต่ว่ายังมีชาวบ้านบอกผมนะว่า มันยังมีบ่อน้ำนะ เป็นเขาเล่าขานกันมาตั้งแต่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สองมันเป็นบ่อน้ำที่ทหารญี่ปุ่นที่ประจำการอยู่ที่สนามบินที่ห้างฉัตรเนี่ยมาใช้ตักน้ำใช้น้ำอาบน้ำกินน้ำใช้กัน นะครับก็ว่าจะไปดูนะครับ สนามบินอีกแห่งหนึ่งคือสนามบินที่เกาะคานะเกาะคาเนี่ยก็อยู่ก่อนถึงจังหวัดลำปางนะครับสนามบินที่เกาะคาเนี่ยมันเป็นสนามบินที่สร้างขึ้นมา เฉพาะกิจปัจจุบันก็ไม่เหลือแล้วล่ะนะครับโดยสนามบินเนี่ยกองทัพอากาศไทยเราเนี่ยซึ่งณเวลานั้นนะเราได้ร่วมมือนะครับหลังจากที่จอมพลป.ท่านประกาศเปิดทางให้ญี่ปุ่น นะเคลื่อนทัพผ่านไปแล้วเนี่ย อีกไม่กี่เดือนต่อมาเราก็ประกาศอีกรอบหนึ่งว่าร่วมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นนะครับคือไปไหนไปด้วยกันไปรบไปเคียงบ่าเคียงไหลไปด้วยกันเลยนะครับและเราก็ได้รับมอบภารกิจเนี่ยจากกองทัพญี่ปุ่น ให้ขึ้นตีเชียงตุงนะไปทางลัดฉานขึ้นข้างบนนะฮะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องมีฐานทัพอากาศซึ่งอยู่ใกล้ๆนะครับก็คือเลือกที่สนามบินเกาะคาที่ลำปางก็เป็นฝูงบินใหญ่เลยนะ
ค่ะ
มีเครื่อง ทั้งของอเมริกันทั้งของญี่ปุ่น เยอะแยะมากมายนะครับ
อืม
เรามันเป็นฝูงบินขับไล่ที่15นะครับ ซึ่งก็คอยแรกๆเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับปี 2484 เนี่ยเขาบุกเข้ามา 2485 เราเริ่มร่วมกับญี่ปุ่น นะตอนนี้พันธมิตรสัมพันธมิตรนะฮะทั้งอเมริกาทั้งอังกฤษที่อยู่ใน สิงคโปร์ทั้งที่อยู่ในพม่าเนี่ยกระเจิดกระเจิงถอยไปด้านอินเดียหมดนะครับเราก็เลยนิ่งๆเลยนะครับตอนนี้เราไม่ได้รับผลกระทบอะไรครับเราก็ยังเบิกบานอยู่น้ำท่วมด้วยนะครับ
อืม
น้ำท่วมที่กรุงเทพถ้าจำได้นะครับ
ค่ะ
ใครเคยเห็นภาพเก่าๆที่ลานพระบรมรูปทรงม้ามีคนพายเรือเห็นไหมฮะนั่นแหละน้ำท่วมช่วงนั้นแหละนะครับซึ่งก็มีคนไปบอกว่าแหมช่วงนั้นเนี่ยสัมพันธมิตรเนี่ยพวกอเมริกันพวกอังกฤษเขาเห็นใจนะแต่ประเทศไทยเรา โดนน้ำท่วมเขาเลยไม่มาทิ้งระเบิดนะครับจริงๆไม่ใช่นะครับเขายังไม่ตั้งหลักไม่ได้ เขาถอยหลังกรูดกรูดกรูดนู่นไปอยู่ถึงอินเดียนู่นนะครับ จนแล้วจนรอดนะครับ
อืม
เมื่อญี่ปุ่นเนี่ยใช้ลำปางเป็นฐาน รุกเข้าไป เราเนี่ยเข้าไปทาง รัฐฉานขึ้นไปตีเชียงตุง ส่วน ญี่ปุ่นเนี่ยเข้าไปทาง ซ้ายนะครับ ออกไปทางแม่ฮ่องสอน นะครับเพื่อที่จะตีไปทางตองอูเนอะขึ้นไปทางไปตีพม่านั่นแหละนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คือจะไปยัน อังกฤษให้ถอยไปจนสุดอินเดียแล้วเขาจะเจาะเข้าอินเดียไปด้วยอันนี้ญี่ปุ่นเขาวางแผนเอาไว้นะครับฉะนั้นเส้นทางจากลำปางกรุงเทพถึงลำปางมันเป็นเส้นทางยุทธศาสตร์ แล้วก็จะเป็นเส้นทางที่จะพุ่งออกไปทางพม่า ญี่ปุ่นใช้ในการลำเลียงอาวุธยุทโธปกรณ์นะครับรถไฟต่างๆและถนนหนทางถนนทางหลวงเรานี่แหละนะครับก็ใช้ในการลำเลียงพอในช่วงประมาณปี
อืม
2486 นะฮะญี่ปุ่นบุกธันวา 2484 นะฮะ2485 ตั้งหลักนะครับอเมริกันถอยหนี 2486 เนี่ยเขาเริ่มอเมริกันเนี่ยอังกฤษเนี่ยเริ่มตั้งหลักได้และฝ่ายสัมพันธมิตรนะครับ ก็เริ่มยันญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เริ่มแพ้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในมหาสมุทรแปซิฟิก หลายคนเคยดูภาพยนตร์เรื่อง ยุทธภูมิมิดเวย์ใช่ไหมครับรบกันที่มิดเวย์ญี่ปุ่นสูญเสียอย่างหนัก
อืม
การรบพลิกโฉมหน้าเลย
ค่ะ
ครับเรือบรรทุกเครื่องบินของญี่ปุ่นญี่ปุ่นเริ่มที่จะ เพลี่ยงพล้ำนะครับแล้วก็กลับ มาเป็นฝ่ายตั้งรับ ในพื้นที่ของเราก็เหมือนกัน นะครับใน พม่าเนี่ยญี่ปุ่นก็ไปไม่สุดถึงอินเดียนะครับไปได้แค่เขตแดน แล้วก็เกิดสมรภูมิที่ชื่อว่าสมรภูมิอิมฟาว นะญี่ปุ่นทุ่มเทกำลังทหารมากมายทหารนี่มาจากไหนญี่ปุ่น เอากำลังทหารมาตั้งไว้ที่ลำปางนี่แหละนะครับ
อืม
แล้วก็เดินทัพจากลำปางเราเนี่ยข้ามไปนะครับไปพม่า นะครับออกไปทางแม่ฮ่องสอนนู่นนะออกไปนู่นเลยนะครับก็ไปรบในสมรภูมิอิมฟาวกับกองทัพอังกฤษนะซึ่งอยู่ชายแดน พม่าติดกับอินเดีย
ค่ะ
ครับแล้วก็เพลี่ยงพล้ำ ญี่ปุ่นสูญเสียอย่างหนักเลยนะ ก็
อืม
ล่าถอยกลับมาตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยรวนละนะครับ เครื่องบินของสัมพันธมิตรเนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยกระเจิดกระเจิงหนีไปอยู่ด้านอินเดียส่วนด้านที่อยู่เชียงตุงอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นของอเมริกันนะครับอเมริกันเนี่ยเขาใช้วิธีคือ เขายังไม่เข้ามาช่วยจีนนะฮะเพราะตอนนั้นจีนคณะชาตินะไม่ใช่จีนคอมมิวนิสต์นะครับจีนคณะชาติของเจียงไคเชกเนี่ยยังครองประเทศจีนแผ่นดินใหญ่อยู่คอมมิวนิสต์ยังไม่ของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยยังไม่ชนะนะครับ อเมริกันก็พยายามช่วยเหลือจีนคณะชาติด้วยการจัดฝูงบินซึ่งเป็นฝูงบินอาสาสมัครนะ เอาทหารอเมริกันนักบินอเมริกันเนี่ยมาบินแต่ใช้ธงชาติของจีนคณะชาตินะเครื่องบินเนี่ยติดธงชาติจีนคณะชาติ ฝูงบิน Flying Tiger หรือว่าพยัคฆ์บินนะเสือบินนะครับใช้เครื่องบินรุ่นดีๆทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
แรกๆก็จะเป็นเครื่องบิน พวกสปีดไฟพวกอะไรพวกนี้นะครับแต่พอในช่วง 2486 เนี่ยเครื่องบินรุ่นใหม่ๆของ อเมริกันของอังกฤษเริ่มมาแล้วนะครับ อังกฤษเนี่ยเริ่มส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดนะครับแบบเบรนไท เข้ามาลาดตระเวนแล้วเริ่ม ที่จะทิ้งระเบิด คือเริ่มที่จะตอบโต้ประเทศไทยแล้วนะครับ
อืม
จริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาทิ้งระเบิดประเทศไทยหรอก เขาตั้งใจที่จะมาทิ้ง ที่มั่นนะเส้นทางลำเลียง แหล่งอาวุธยุทโธปกรณ์หรือว่าแหล่งยุทธปัจจัยของญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทยนะครับแต่เผอิญเนี่ยไอ้พวกนี้มันก็คือสะพานนะสะพานพระราม6นะโรงไฟฟ้าวัดเลียบอย่างเงี้ยนะครับ โรงไฟฟ้าสามเสนโรงไฟสถานีรถไฟบางกอกน้อยอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นเส้นทางหรือมันจะเป็นยุทธปัจจัยหรือว่าเป็นอะไรก็ตามเนี่ย เขาก็ทิ้งระเบิดลงนะครับแต่การทิ้งระเบิดในสมัยนั้นคุณพิรยา
ค่ะ
มันไม่ได้แม่นยำมันไม่มีอุปกรณ์เหมือนปัจจุบันนะมันไม่ได้ใช้เรดาร์
อืม ค่ะ
นะมันบินสูงๆเพื่อให้พ้น รัศมีของปืนต่อสู้อากาศยานของญี่ปุ่น มันก็ต้องบินสูงสูงมากนะครับแล้วก็ทิ้งโปรยลงมา ลงถูกบ้างไม่ถูกบ้างมันไม่โดนโรงไฟฟ้าวัดเลียบนะจะทิ้งสะพานพุทธยอดฟ้า มันก็ไม่โดนก็ไปตกข้างๆกับชาวบ้านเรือนชาวบ้านโรงเรียนเพาะช่างแถวนั้นราบเป็นหน้ากลองเลยนะครับสถานีรถไฟบางกอกน้อยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับโหเละเลยนะครับโรงไฟฟ้าสามเสนเนี่ย ก็โดนทิ้งระเบิดอย่างหนักพระราม6นี่ก็โดนหลายรอบแต่ไม่แม่นนะครับสะพานพระราม6เนี่ยโดนหลายรอบมากแต่ไม่ขาดนะครับ
อืม
แล้วมันยังเป็นเส้นทางหลักที่ญี่ปุ่นใช้ในการขนส่งทางรถไฟ
ค่ะ
นะฉะนั้นก็เลยจำเป็นที่จะต้องทิ้งกลับมาทิ้งใหม่นะครับ2487เนี่ยเราโดนหนักเลยนะครับ ทั้งลำปางทั้งเชียงใหม่พิษณุโลกกรุงเทพอยุธยา ราชบุรีเนี่ยนะครับผมได้รับการติดต่อมาจากท่านผู้ใหญ่ในจังหวัดราชบุรีนะครับว่า ณวันนี้เนี่ยเขากำลังพยายามที่จะรื้อฟื้นมันมีสะพานอยู่สะพานหนึ่งที่จังหวัดราชบุรี
ค่ะ
ที่ถูกสัมพันธมิตรเนี่ยทิ้งระเบิดใส่นะครับ
อืม
และทราบมาว่าผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยณเวลานั้นเนี่ยเสียชีวิตด้วยนะครับ
อืม
อันนี้เนี่ยเป็นประวัติที่หลายคนไม่เคยทราบเลยนะครับ
ค่ะ
ผมถ้าใครไปเที่ยวราชบุรีนะตอนนี้เขากำลังทำพิพิธภัณฑ์ทางรถไฟนะสะพานตรงนั้นเนี่ยนะครับไปติดตามไปชมได้หรืออย่างที่สะพานข้ามแม่น้ำแควก็เหมือนกัน นะครับสะพานข้ามแม่น้ำแควทางรถไฟสายมรณะในขณะที่ญี่ปุ่นก็สร้างจังเลยนะครับ แล้วก็สัมพันธมิตรก็พยายามทิ้งระเบิดทำลายเพราะต้องการจะขัดขวางเส้นทางการส่งกำลังบำรุงที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะเอาเข้าไปในพม่านะครับก็ทิ้งระเบิด กรุงเทพราบเป็นหน้ากลองแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีเกียรติประวัติของเสืออากาศหลายท่านเลยนะครับเพราะตอนหลังๆมาเนี่ยญี่ปุ่นเองเนี่ย ก็เริ่ม ต้องถอยทัพนะฮะ เอากำลังส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยในมหาสมุทรแปซิฟิก ทางภาคพื้นดินเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเริ่มไม่ให้ความสำคัญละเพราะแพ้มากนะแถวแถวแปซิฟิกในฟิลิปปินส์เนี่ยนะครับญี่ปุ่นเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรักษาพื้นที่ตรงนั้นเอาไว้เพราะอะไร เพราะมันจะเข้าไปถึงเกาะญี่ปุ่นอยู่แล้วนะครับดังนั้นญี่ปุ่นต้องถอยขนกำลังขนอะไรต่างๆเนี่ยเอาออกไปเอาไปตรงฟิลิปปินส์ไปอยู่ในทะเลแถวแถวกัวดาคาแนลต่างๆพวกนั้น
อืมค่ะ
นะครับเพราะว่าความสำคัญทางยุทธศาสตร์มากกว่าทางเราเนี่ยมันก็เริ่มด้อยลงนะเราก็ต้องเริ่มอยู่ด้วยตัวเราเองแล้วนะครับฝูงบินต่างๆของเราก็จะต้องเริ่มบินขึ้นต่อสู้กับเครื่องบินของสัมพันธมิตรนะครับมันก็มีวีรกรรมหลายวีรกรรมเลยนะครับอย่างเช่น การโจมตีลำปางด้วยเครื่องบินของสัมพันธมิตรเนี่ยจำนวนถึง16ลำนะครับฝูงบิน Flying Tiger นี่แหละเสือบินนี่แหละนะครับก็เข้ามาโจมตีตอนนั้นเรามีอยู่5ลำนะครับเป็นฝูงบินที่15นะครับประจำการอยู่ที่เกาะคานั่นแหละนะครับ ก็บินสู้กับ เครื่องบินสัมพันธมิตรญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงญี่ปุ่นหายไปหมดแล้วนะครับณวันนั้นเครื่องบินสนามบินลำปางนี้ญี่ปุ่นเขาไปถอนกำลังลงไปเกือบหมดแล้วนะครับมันก็เหลือแต่ของเราเท่านั้นนะครับแต่ สัมพันธมิตรก็เขาก็บันทึกเอาไว้นะว่าเขาต่อสู้กับเครื่องบินญี่ปุ่นนะเพราะว่า เครื่องบินเราณวันนั้นนะณเวลานั้นก็ติดธงชาติญี่ปุ่นนะฮะไอ้กลมๆแดงๆเนี่ยนะครับและเรา5ลำเขา16ลำนะครับ
อืม
แต่ว่าบันทึกกันตอนนั้นเนี่ยบันทึกกันถึง8 ต่อ 21เลยนะคือเครื่องบินมันไม่ได้จอดให้นับถูกไหมฮะคุณพิริยามันก็บินวนก็อุตลุดอเมริกันก็นับนะไอ้ลำนี้บินไปบินมาก็นับเราจาก5ลำนับได้8นะ
ค่ะ
ไอ้เราก็นับเขา16ลำเนี่ยมันก็บินกันโอ้โหไม่รู้ใครเป็นใครเรานับเขาได้21นะตกคณิตศาสตร์ทั้งคู่เลยทั้งสองฝ่ายมาเลยออกมาเป็น8
อืม ค่ะ
ต่อ 21นะจริงๆแล้วมันคือ5 ต่อ 16นะครับ
อืม
เครื่องบินเขาณวันนั้นเนี่ยนะครับเป็นเครื่องบินแบบ P-51 Mustang นะ เร็วมากนะครับเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ทำความเร็ว ได้สูงเร็วกว่าของเรานะครับของเรานี่เป็นฮายาบุสะของญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ อืม
ฐานยังไม่พับเลยนะล้อเนี่ยปกติเครื่องบินเนี่ยเวลามันบินขึ้นเนี่ยเครื่องบินขับไล่เนี่ยล้อมันจะพับขึ้นไปอยู่ใต้ปีกใช่ไหมเพราะว่ามันจะได้ไม่ลูกไม่โต้ลมไงนะ
ค่ะ อืม
ของเรานี่ฮายาบุสะนี่ยังเป็นฐานนิ่งอยู่เลยนะ ฐานที่กลางฐานล้อนี่กลางอย่างเงี้ยมันก็โต้ลมนะความเร็วมันก็ช้านะครับอเมริกันบันทึกเอาไว้เลยนะว่าเครื่องบินของเราเนี่ย slow as hell เลยนะคือมันช้ามากๆนะ hell ที่แปลว่านรกอะนะ
อืม ค่ะ
เวลา slow as hell เลยเครื่องบินเรานี่แบบคือมัสแตงเขาเนี่ยบิน มันไม่มีโอกาสยิงเราอะความช้าของเรามันเป็นประโยชน์นะ คือเวลาเขาจิกลงมาเนี่ยเรามันวิ่งช้าไงมันวิ่งผ่านปุ๊บมันยิงได้แค่นั้นนะมันไปละ
ค่ะอืม
มันก็ยิงไม่ถูกเราใช่ไหมฮะเพราะเราช้าเขาเร็วเกินนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่า ปืนเขาเนี่ยมันเยอะกว่านะครับมัสแตงเนี่ย
อืม
P-51 มัสแตงเนี่ย มันติดปืนเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยฉะนั้นหนึ่งละความเร็วเราสู้เขาไม่ได้นะ
อืม
จำนวนเราก็น้อยกว่า ปืนเราก็น้อยกว่าถูกไหมครับ มันก็ยิงสู้กันไม่ได้ผลที่สุดคือ5ลำเราเนี่ยตกหมดเลย
โอ้ค่ะ
นะครับ ของเขา16ลำเนี่ย มันถูกยิงตกนะครับโดยท่านคำรบเปล่งขำนะครับซึ่งเป็นผู้บังคับฝูงเลยนะฝูงบินที่15ของเราเนี่ย ท่านบันทึกเอาไว้เลยนะว่าตอนที่เครื่องบินของอเมริกันเนี่ยมันบินมาด้านหลังนะแต่พอมันเร็วไง มันยิงเสร็จปั๊บมันเลย
อืม
พอมันเลยเนี่ย ท่านคำรบเนี่ยท่านจิกหัวลงนะคือบินลงนะ
ค่ะ
บินจิกหัวลงพื้นเขาก็บินจิกหัวตามพอเขาบินจิกหัวตามเนี่ยมันเร็วมันวิ่งเลยไปพอเลยไปมันจะตกลงพื้นดินไงครับมันจะเข้าถึงพื้นแล้วนักบินอเมริกันก็ต้องจิกหัวขึ้นถูกไหมไม่งั้นก็
อืม
จูบพื้นดินนะครับนักบินมันดึงหัวขึ้นปั๊บเนี่ยมันท่านคำรบพูดเลยนะบันทึกเอาไว้เลยว่า ไอ้ตอนที่มันดึงหัวขึ้นข้างหน้าท่านเนี่ย มันเต็มศูนย์ปืนเลยนะ
อืม
คือเครื่องบินนะมันอยู่ข้างหน้าท่านพอดีเลยเครื่องบินอเมริกัน
อืม ค่ะ
ท่านก็กดกระสุนไม่ยั้งเลยนะครับก็ถูกเครื่องบินตกของอเมริกันนะครับ
อืม
ลำที่ตกเนี่ยผมทราบจากท่านพลอากาศเอกศักดิ์พินิจพร้อมเทพนะครับได้คุยกับท่านเมื่อวานนี้เองท่านก็บอกว่าอเมริกันนี่เขาไม่ทิ้งนะอเมริกันเนี่ยเขาพยายามจะนำเอาทหารของเขาที่ตายเนี่ยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปตายที่ฝรั่งเศสนะไปตายที่อิตาลีสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยตายใน
อืม
เยอรมันหรือว่าในประเทศไทยใน ฟิลิปปินส์อะไรพวกเนี้ยเขาจะนำศพกลับนะเวียดนามก็เหมือนกันนะ
ค่ะ อืม
เขาจะนำศพกลับ ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงเนี่ยนะครับ จะมีชุดหนึ่งของทหารอเมริกัน กำลังจะเดินทางมาเขาสืบทราบว่าล่ะเขาเจาะในพื้น มีคนเห็นเครื่องบินลำหนึ่งของอเมริกันมันตกในวันนั้นนะครับแล้วก็มีคุณลุง แก่ๆท่านหนึ่งเนี่ยก็ไปขนเอาซากเครื่องบินมาณวันนั้นนะ
ค่ะ
2487นะวันนี้มันก็กระจัดกระจายไปหมดแล้วแต่อเมริกันเนี่ยเขารู้ว่า จุดใดที่ยังฝังศพนะซึ่งเชื่อว่าไม่ได้ฝังนะ
อืม
คนไทยณวันนั้นคือพอเห็นศพก็เอาเผาไงเพราะคนไทยธรรมเนียมไทยเราคือเผานะแต่ยังเหลือซากนะของโครงกระดูกที่ถูกเผาอยู่เขาพิสูจน์
อา ค่ะ
DNA นะครับ
อืม
แล้วก็เขากลับเข้ามาละเข้ามา 2-3 รอบละ
ค่ะ
วันเดือนกุมภาเนี่ยเขาจะมาใหญ่อีกรอบนึงคราวนี้เขากะว่าเขาได้แน่นอนแล้วเขาก็จะทำพิธีนะครับนำร่างของนักบินอเมริกันในวันนั้นเนี่ยกลับบ้านอย่างภาคภูมิใจนะครับแล้วก็ผมเองก็เป็นอีกคนหนึ่งที่จะเข้าร่วมในคณะนะครับในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยที่จะไปค้นหาซึ่งเราค่อนข้างแน่นอนแล้วล่ะว่าเขาเผาถูกเผาอยู่ตรงไหนนะครับเราเห็นกระดูกที่ขากรรไกรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืมค่ะ
เราก็จะเข้าไปนะครับมีความคืบหน้ายังไงก็คงจะได้มาเล่าสู่คุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับผมครับอันนี้ก็เป็นวีรกรรมนะครับของกองทัพอากาศไทยในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ครับคุณวิทยาครับ
อืมค่ะก็เป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะคะเป็นประวัติศาสตร์ที่เราทุกคนเนี่ยควรที่จะทราบนะคะถึงวีรกรรมต่างๆค่ะนั่นก็คือในส่วนของวีรกรรมกองทัพอากาศไทยนะคะสมัยสงครามโลกครั้งที่2ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพลตรีสนิโรธธรรมยศที่ปรึกษาด้านประวัติศาสตร์การทหารของอนุสรณ์สถานแห่งชาติสถาบันวิชาการป้องกันประเทศนะคะที่อาจารย์ได้มาบอกเล่าเรื่องราวที่น่าสนใจให้กับพวกเราในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว หากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กองทัพไทย เปิดรับสมัครพลทหารออนไลน์ประจำปี 2567 คุณสมบัติเป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 18-20 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2547 ถึง 2549 เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ 22-29 ปีบริบูรณ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2538 ถึง 2545 ซึ่งเป็นผู้ผ่านการตรวจเลือกแล้ว แต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ เป็นผู้ที่มีร่างกายสมบูรณ์ ไม่พิการทุพพลภาพ หรือมีโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร ตามที่กำหนดในพระราชบัญญัติรับราชการทหาร พุทธศักราช 2497 สามารถสมัครด้วยตนเองผ่านเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th ตั้งแต่บัดนี้ถึง 28 มกราคม 2567 หรือติดต่อหน่วยสัสดีใกล้บ้าน